มื้อนี้หนุ่มหนูกุ้มกะได้มาแกข้าวเป็นเที่ยวที่สองพี่น้อง ตั้งแต่เฮาเอารถออกมานี่ นะ คือเที่ยวที่สองของเฮาพี่น้อง เที่ยวแรกก็ไปกับตาแอดแกอยู่ในบ้าน มื้อนี้เฮาออกมานอกพื้นที่พี่น้องเอ้ย มาบ้านดงสารพี่น้อง เฮาก็มาเจอกับคูโบต้า DC 70G พี่น้อง ออกใหม่ป้ายแดงเด้อพี่น้อง ออกมางานเกี่ยวข้าวนาปังโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเอ้ย มาตรฐานเลยพี่น้อง เก็บให้เล็มให้อย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย ก.แสงยนต์ลูกแกพี่น้องเอ้ย สำนักงานใหญ่ลูกแก สาขาตลาดเดชว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ไป รถคันนี้มาจากกาญจนบุรีพุ้นเด้พี่น้อง เพิ่นไปออกไปดาวน์มาจากจังหวัดกาญจนบุรี อำเภอพระแท่นพี่น้อง นี่ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่มาจากกาญจนบุรี วันมาไกลๆ เด้อพี่น้อง บริษัท ก.แสงยนต์ลูกแกพี่น้อง นี่แหละครับ สำนักงานใหญ่ลูกแก เบอร์โทรก็อยู่ทางข้างแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา DC 70G Pro พี่น้อง ขับคล่องว่องไวพี่น้องเอ้ย ใช้งานดีมาตรฐาน คูโบต้าพี่น้อง โอ้ มาไกลพี่น้อง มาไกล มาจากกาญเลยเด้อพี่น้อง เพิ่นไปซื้อมาจากกาญพี่น้องเอ้ย ไปดาวน์ไปนั่นมาจากกาญพี่น้องเอ้ย เบิ่งเม็ดข้าวเขาเจ้างาม เหลืองงามขนาดเด้พี่น้อง เฮาก็เบิ่งรถไปนำพี่น้อง เหลืองงาม อุ้ยหุย ส่ำกันเสมอกันเป๊ะเลยพี่น้อง ฮวงข้าวแต่ละฮวงพี่น้องเอ้ย บ่มีน้อยบ่มีลีบเลยพี่น้องเอ้ย ส่ำกันเบิดพี่น้อง ว่านาสามแถวสามบิ่งนี่มันสิได้หลายปานใดพี่น้อง มาเบิ่ง สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ตึ๊บ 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 พี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม พี่น้อง ออกมาก็ไฮ่สุดท้ายแล้วพี่น้อง เอา เดี๋ยววิ่งสุดท้ายแล้วพี่น้อง ขึ้นเมือเฮาพี่น้องเอ้ย เอ้ย อุ้มสุดท้ายแล้ว รอบท้ายแล้วพี่น้อง ไป ย้ายรถเฮาพี่น้องเอ้ย ไป ค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เที่ยวที่สองของเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิดแล้วพี่น้อง ได้สองอุ้ม มาแก่ข้าวอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาแก่ข้าวให้พ่อสีพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามา เกี่ยวข้าวนาพ่อสีพี่น้อง มาแก่ข้าวให้พ่อสีพี่น้อง แก่อย่างนี้เฮาก็จะไปบ้านดงสารต่อพี่น้อง เอา มาลัดหนูนำกันพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าว่ามีหนูว่าซั่นไฮ่นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มิดซีรีพี่น้อง ไป เอามาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวพี่น้อง เพิ่นสั่งพันธุ์ข้าวมาจากร้อยเอ็ดพุ้นเด้พี่น้องนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่หาแลกเปลี่ยนเอานำไทบ้านเด้ ข้าวปลูกของคุณบรรทมนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นสั่งพันธุ์ข้าวปลูกมาจากร้อยเอ็ดว่าซั่นพี่น้อง มาเบิ่งว่าคุณบรรทมสิขายข้าวได้หลายปานใดเด้อบาดนี้เฮานะ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้น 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 โอ้ มันได้หลายกว่าของพ่อศรีเนี่ย ข้อยว่าจะได้หลายกว่าของพ่อศรีอยู่คุณบรรทมเว้ย นี่พี่น้องเจ้าของข้าวเพิ่น เพิ่นบ่ให้มาแก่ดอกพี่น้อง ไปขู่แก่ของเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs> มาก็ไปแก่ก็จะไปถ่ายคลิปว่ะ <laughs> ขู่คุณบรรทมเลยพี่น้องเว้ยเนี่ย เหลืออีกเที่ยวหนึ่งพี่น้อง เหลืออีกอุ้มหนึ่ง ก็ว่ากันพี่น้อง เกือบเต็ม เกือบสองอุ้มพี่น้อง เอามาเบิ่ง มาลุ้นกันพี่น้อง ว่าเพิ่นสิได้หลายปานใดนี่ ข้าวคุณบรรทมเนี่ยพี่น้อง
เขาบ่ได้ดอก คือที่เขาทำอย่างว่า ลงทุนไปเมื่อเขาบ่ได้มา